สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักมีคุณพ่อกับลูกสาวอยู่คู่หนึ่ง ในโอกาสที่วันคล้ายวันเกิดของลูกสาวพ่อก็พาลูกสาวไปซื้อของขวัญให้ลูกสาวก็เลือกสร้อยไข่มุกเส้นหนึ่งเป็นของขวัญให้กับตัวเอง ลูกสาวก็ชอบสร้อยไข่มุกนี้มาก ฝ่ายผู้ที่เป็นพ่อนั้นก็ อยากจะขอสร้อยไข่มุกเส้นนี้คืน ลูกสาวยังไงก็ไม่ยอมคืนเพราะรักแล้วก็ใส่อยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะไปเรียนไปเล่นหรือแม้กระทั่งเข้านอน พ่อก็พยายามที่จะขอสร้อยไข่มุกนี้คืนจากลูกสาวอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง สุดท้ายลูกสาวก็ให้คืนแม้ว่าจะไม่เต็มใจก็ตาม แต่พอพ่อได้รับสร้อยไข่มุกนี้กลับคืนมาแล้ว พ่อก็ให้สร้อยไข่มุกอีกเส้นหนึ่งซึ่งเป็นสร้อยไข่มุกที่สวยกว่าแล้วก็เป็นของแท้ด้วยมีราคาแพงกว่า ลูกสาวก็ดีใจ แล้วก็คิดว่ารู้อย่างนี้ตัวเองก็น่าจะคืนสร้อยไข่มุกของปลอมให้กับพ่อเสียตั้งนานแล้ว พี่น้องครับเรา วิงวอนขอพระพร จากพระเป็นเจ้าอยู่สม่ำเสมอมิได้ขาดตลอดเวลา เราขอพระพร สำหรับหน้าที่การงานสำหรับทรัพย์สินเงินทองสุขภาพทั้งกายและใจความสุขที่เราอยากจะได้รับ แต่เมื่อหลายครั้งพระเป็นเจ้าให้เรามาแล้วพระองค์ก็ทรงเรียกคืนบ้างเหมือนกับพ่อคนนั้นที่เรียกคืนสร้อยไข่มุกของปลอมจากลูกสาวเพื่อที่จะให้สร้อยไข่มุกของแท้กลับคืนมา พี่น้องครับพระเจ้าก็มีวิธีที่จะเปลี่ยนแปลงทรัพย์สินฝ่ายโลกนี้ให้เป็นทรัพย์สินแห่งเมืองสวรรค์ซึ่งถาวรกว่าพระองค์อาจจะเรียกบางสิ่งบางอย่างกลับคืนจากตัวของเรา ให้เราสูญเสียเงินทองบ้างสูญเสียสิ่งที่เรารักบ้างสูญเสียบุคคลที่เราพึงพอใจบ้างพี่น้องครับหากพระเจ้า เรียกคืนอะไรบางอย่างจากชีวิตของเราก็ขอให้พี่น้องมอบคืนให้กับพระเป็นเจ้าด้วยความยินดีเพราะพระองค์จะเปลี่ยนจากเสียงร้องไห้ให้เป็นเสียงหัวเราะเปลี่ยนจากความโศกเศร้าให้เป็นความชื่นชมยินดีและเปลี่ยนจากทรัพย์สินในโลกนี้ซึ่งไม่จีรังยั่งยืนให้เปลี่ยนเป็นทรัพย์สินแห่งเมืองสวรรค์ซึ่งเราจะรอคอยและไปรับรางวัลบำเหน็จต่างๆเหล่านี้กลับคืนมาเมื่อเราเดินหน้าเข้าไปสู่อาณาจักรเมืองสวรรค์บ้านแท้ของพระองค์ขอให้พี่น้องได้ให้คืนกับพระเป็นเจ้าด้วยความยินดีและพระองค์จะมอบคืนให้กับเราตั้งแต่ในโลกนี้และก็ในโลกหน้าด้วย ขอพระเจ้าอวยพรครับ